ตอนนี้เรามาอยู่ในเมืองโบราณที่ชื่อว่า Tuyugou เป็นเมืองโบราณนะมีซากปรักหักพังซึ่ง original เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี แล้วก็ตอนนี้เขามีการสร้างใหม่นะแต่ต้นฉบับจริงๆอ่ะคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยอยู่กัน หกสิบสอง ครอบครัว ตอนหลังเนี่ยรัฐบาลทำใหม่เขาก็ย้ายคนออกไปอยู่อีกที่หนึ่งชั่วคราว และคิดว่าน่าจะให้ย้ายกลับมาอยู่หลังจากทุกอย่างเนี่ยมันเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างบ้านของชาวอุยกูร์นะครับ เขาบอกว่าเป็นมัสยิดนะ แต่ว่าที่นี่สไตล์ที่นี่ก็คือแบบก็คือใช้ดินเหนียวในการทำก็เหมือนบ้านเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ดินเหนียวครับดินเหนียว
เออดินเหนียวผสมกับไอ
ฟาง
เออฟางแล้วก็ไอ้ต้นที่เราเห็นอยู่ข้างทางเยอะๆเยื่อมันอะเยื่อข้างๆมันอะเอามาผสมในเนี้ย
ครับ
ไหนๆก็มาแล้วนะครับเราก็ขึ้นถึงจุดสูงสุดเอาจริงปะเนี่ยไม่ไปแล้วกันไปไม่ไหวละร้อน เพื่อ เอฟ ซี ของช่องเที่ยวต้องทนนะครับเราจะไปถึงจุดสูงสุดของเขาคือมีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในโอมานเหมือนอยู่ในอิหร่านเหมือนกับอิสฟาฮานอะไรพวกนี้นะตอนนี้เราคงจะไม่ไหวแล้วครับถ่ายก็จบแล้วล่ะพอก่อน <laughs> โทรศัพท์จะพังแล้วครับตอนนี้โทรศัพท์จะพังแล้วเพราะมันร้อนมาก